มาทำงาบ้างรันกันนะครับ รอบแป๊บสองนิ้วนี่ก็จะประมาณสิบเก้าเซนนะครับ
นี่
ผมจะแบ่งออกได้อยู่
นี่นี่วันใหม่เท่ากันบ้ามาดูดิ
สิบสองริ้ว แล้วก็
เท่ากันบ้ามาดูดิ
จะมาทำนะครับ นี่วิธีทำ
สองเซน
อ่ะวันใหม่ตรงนั้นอ่ะไหน เอา
สองนิ้วเลยสองเซน
สิบสองริ้ว ไม่รู้เลยยายนี่
ให้พี่ให้พี่
นี่นะครับ แล้วก็มาตีเส้น แล้วก็เอาไปตัดนะครับ
โอ้ยสวยอ่ะ อย่า เป็นเจ้าหญิงที่ดีมาก
เท่ากันเท่ากัน เท่ากัน เท่ากัน
เท่ากันไหนดูดิ
อย่าเพิ่งตัดสิ
วายนะสูงกว่าดำจ้อง
ทำไมวะ
ที่สูงกว่าด้วยซ้ำอ่ะ
นี่นะครับ พอทาบเป็นเส้นเสร็จแล้วเราก็จะตัด ตัดเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นรูปนะครับ รอบแป๊บสองนิ้วก็จะอยู่ประมาณสิบเก้าเซน ก็เฉลี่ยให้มันเท่าๆกันนะครับ เหลืออยู่ประมาณสิบสองริ้ว ได้อยู่ แล้วแต่นะครับ ความใหญ่ความเล็ก แล้วแต่ชอบ
แต่แต่พี่จะสร้างปราสาทใหม่
ความยาวของผมก็จะใช้อยู่ประมาณ
นะลองจะสร้างก่อนกัน
สิบสามเซน
นะจะลองสร้าง
ความยาวของแป๊บนะครับ
แบบนั้น
นี่น้องเหมย
ลองสร้างแบบ มันสูงกว่านั้น
พอตัดมาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับที่ตัดมาแล้ว
เป็นกระต๊อบแบบ หลังบ้านแบบ ให้มันสวยงาม
นี่นะครับ นี่นะครับ ตัดมาเสร็จ เป็นลักษณะนี้ แล้วพอขึ้นรูปเสร็จ นี่ครับ
เป็นแบบนี้
นี่นะครับ ดูด้านนี้ นี่ครับ เพิ่มความยาวได้ตามต้องการนะครับ อยากได้สิบห้าเซนก็ได้ เดี๋ยวจะดูการขึ้นรูปนะครับ นี่นะครับ ขึ้นรูปนะครับ ใช้ปากขวดนะครับ กดไว้ อยากได้ห่างได้ถี่ขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ใช้ไดร์เป่าให้ร้อน เสร็จแล้วครับ แล้วก็จะได้งาบ้างลังหนึ่งอัน ปล่อยไว้ให้เย็นนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาออกให้มันเซ็ตตัวก่อน
ใช่เอาไปใส่ ไม่ประมาณนั้น
พอเย็นแล้ว
นี่กำลังร้อนอยู่เลย
ออกมาจะ อยู่ตัวนะครับ จะอยู่ตรงเลยรูปทรง
เฮ้ย นี่นาก็สูงเหมือนกัน แต่อันนี้จะร้อน
สมัยก่อนจะใช้ไม้ไผ่นะครับแต่ไม้ไผ่มันอยู่ได้ไม่นาน
แล้วไงแกเอาไปหมดเลย
ใช้ประมาณปีสองปีก็
แกเอาไปหมดเลย
พัง นี่เลยเปลี่ยนมาเป็น
แต่แต่ อันมือมันจะร้อน
ท่อ พี วี ซี อายุการใช้งาน
น้าจะสร้างบ้าน
นานครับ โอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ